รับเลยครับ สุดยอดไปเลย เอา นี่ เปิดเลยครับ10กล่อง ถาวรต้องมา ไม่มี ฮัลโหลจะเจาะกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กับคอยบาเวสจากซองสายแจกหาเซนซาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วท่านผู้ชมเย้วันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับเป็นกิจกรรมศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับก่อนที่จะเข้าไปดูกิจกรรมนะครับผมมีเว็บ เติมเกมออนไลน์มาแนะนำนะครับก็คือเว็บนี้เลยครับท่านผู้ชม
Lucky Store เว็บสุ่มเพชร Free Fire ที่คุ้มที่สุด สุ่มได้ปุ๊บเพชรเข้าเกมปั๊บวิบวับวิบวับแจกบัตรทุกวัน ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรคุ้มมาก หมุนสุ่มง่ายได้จริงๆ ของรางวัลเด้งเข้าเกมทันทีท้าให้คุณมาลองที่ Lucky Store ย้ำ ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรโคตรคุ้ม ที่ www.luckystore.in.th
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่นะครับเรากดเข้ามาตรงหน้ากิจกรรมนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ พิชิตไอเทมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมตอนซามูไร ไร้ ปราณีเหรอ ตอนซามูไรไร้ปราณี ใช่ไหมลดสูงสุด 90% ว้าวกิจกรรมนี้จะมาตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่9ตุลาคมเลยนะครับ ธันวาคมนะครับขออภัยก็7วันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมี ของรางวัลเยอะแยะอีกมากมายนะครับในนี้นะครับ ขออ่านรายละเอียดกิจกรรมช่วงระยะเวลากิจกรรม2ถึง8ธันวาคมฮะ ในนั้น2ถึง9ในนี้2ถึง8เข้ามาในศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์เพื่อ รับพร และความโชคดีความโชคดีแบบจัดหนัก และกระหน่ำนะครับสูงสุด สามารถลดซื้อสินค้าทุกชิ้นในร้านค้าเพียง1เพชรก็ได้โอ้ย ส่วนลดที่ได้ในแต่ละครั้งจะสามารถใช้ กลับไอเทมเพื่อรับของ1ชิ้นนะครับได้เพียง1ชิ้นนะครับนะโดยจะไม่ ได้ส่วนลดที่ได้ไปแล้วนะครับ ซ้ำนะครับ ในแต่ละรอบ1รอบการซื้อไอเทม8ชิ้นนะครับ หรือก็คือใช่ไหม หรือก็คือการใช้ส่วนลด ทั้งหมดที่มีอยู่ในกระดานนะครับ ในทุกรอบสามารถเปลี่ยนไอเทม ชุดใหม่ได้ ฟรีถึง3ครั้งนะครับท่านผู้ชม โดยหลังจาก นั้นจะต้องเสียเพชรตามที่กำหนดนะครับ พิเศษสุด ช็อปแหลกแจก กระหน่ำนะครับ จ่ายมากคุ้มมากๆนะครับ รับทันทีไอเทมสุดแรนะครับ ธง โจรสลัดว้าวว้าว ใครก็ต้องอยากได้อยู่แล้วครับ ธงโจรสลัดโซนสลัดใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็กดสุ่มนะครับทางด้านซ้ายมือโอ้ย เฮ้ยของรางวัลเนี่ย ดูอันดับ ได้ที่นี่นะครับอันดับนี้ยังไม่มีเลยนะครับยังไม่ขึ้น กดสุ่มเลยครับ 40% นะครับไอเทมนะครับ ผมก็จะเอาอันไหนเนาะอันไหนที่ถูกที่สุดนะครับ ของอันไหนที่ผมยังไม่มี อันที่ถูกที่สุด กระเป๋าก็มีแล้ว กล่อง AW ก็มีแล้ว ลืมบอกไปครับอันนี้นะครับส่งให้เพื่อนได้นะครับ ตั๋วพวกนี้นะครับส่งให้เพื่อนได้นะครับท่านผู้ชม จากปกติ600เหลือ360นะครับ ผมจะ ลด7ลด40% เยอะจังวะ เฮ้ย ผมจะซื้ออันนี้ดีกว่านะครับ10กล่องนะครับ ยืนยันไปเลยครับนี่ครับตกลง ซื้อไปแล้วครับ เราก็กดสุ่มดวงชะตาใหม่นะครับรอบหนึ่ง 70% ว้าว ถ้าเราไม่อยากได้หน้านี้นะครับเราก็กดไปหน้าอื่นได้นะครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นชุดอะไรวะเนี่ย ลองกด ฟรี3รอบนะครับท่านผู้ชม ของในนี้มีหมดแล้วของในนี้มีหมดแล้วนะครับ กดฟรีไปครับ มีบัตรเป็นชื่อครับนี่ครับ บัตรเป็นชื่อครับส่งให้เพื่อนได้นะครับนี่คือวิธีส่งนะครับก็คือกดส่งให้เพื่อนแล้วก็กรอก ID เพื่อนนะครับ ถ้าใครอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะมีแจกนะครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับผมจะมีแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับท่านผู้ชมนะฮะ นะครับ ผมจะ เอาในนี้แหละนะครับ ไปแจกนะครับนะราคามันจะได้ถูกหน่อยนะครับนะ กดยืนยันไปเลยครับ นี่ กดสุ่มดวงโชคชะตาอีก1ครั้ง 60% ว้าว 60% ผมจะเอาอะไรดีเนี่ย กดฟรี1ครั้งครับท่านผู้ชม กลับมาหน้านี้อีกแล้ว ชุดนี้ก็มีแล้วชุดนี้มีแล้วชุดนี้มีแล้ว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  มีแล้ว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  ผมจะเอาตัวอีโวนะครับ10ใบนะครับนะซื้อให้ตัวเอง กดซื้อให้ตัวเองฝั่งด้านซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม1เพชรไม่มาเหรอ1เพชรน่ะ1เพชรหน่อย โอ้เกิน ยิ่งแพงขึ้นนะท่านผู้ชม เสีย9เพชรครับ ของก็จะมีกล่องก็จะมีกลับไปกลับมาโอ้มีสุดหลากหลายมากมายนะครับท่านผู้ชม 9เพชรอีก เฮ้ยเหมือนไม่ขยับเลย ของพวกนี้ก็ผมก็น่าจะมีแล้ว นี่นะชุดนะครับท่านผู้ชม แต่เพชรเลย360โอเคแล้วเป็นว่าผมซื้อไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เพชรนี้ผมจะเก็บไว้ซื้อนี่นะครับแจกนะครับนะ ถ้าใครอยากได้รอแจกบัตรเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ออกมา อยู่ที่ไหนเอ่ย เอา งั้นเราก็รีเกมเข้าใหม่นะครับท่านผู้ชม ของรางวัลก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับลืมบอกไปนะครับถ้าปักธงนะครับ เฮ้ยลืมบอกได้ไงเนี่ย ถ้าปักธงอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับโอ้โห ดูครับคนดู มีคนเสียไป 50,000 เพชรแล้วนะครับคนดู อันดับหนึ่ง เอาแล้วอันดับสองก็คือ 40,000 เพชรอันดับสาม 30,000 เพชร อันดับสี่ 30,000 เพชรอันดับห้า 30,000 เพชร อันดับหก 30,000 เพชรอันดับเจ็ด20 รางวัลที่เขาจะแจกในวันนี้นะครับก็คือ หมดเขตตอนเที่ยงคืนใช่ไหม อันดับที่20นะครับ 13,000นะครับท่านผู้ชม คือ ID นี้นะครับ โอ้โห ถ้าใครอยากได้นะครับเกกันขึ้นนะครับ แต่มีคนนี้นะครับ เขา จัดไป 50,000 แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้เหมือนว่างจัดซื้อกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย โอ้โห นี่นะครับถ้าใครอยากได้ก็ไปลุ้นกันได้นะครับสำหรับ ท่าปักธงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรีเกมเข้าใหม่นะครับ โอเคนะครับเราเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เราไปลุ้นกันนะครับ ที่ผมได้มามันจะเท่ขนาดไหนเอ้ย1 2 3กระเป๋านี้กดรับเลยครับ สุดยอดไปเลย เอา นี่ กระเป๋านั่นเองนะครับท่านผู้ชม ใครวะเนี่ย เปิดเลยครับ10 กล่อง ถาวรต้องมา ไม่มี เฮ้ยไม่มี ไม่ได้ถาวรนะครับ กดรับครับนี่ได้มาแล้วครับ10 ใบ โอ้โหสุดจัด ได้อะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ได้มาเป็น20กว่าใบแล้วครับท่านผู้ชม ว้าวเลยนะครับ นี่คือกระเป๋าที่ผมได้มานะครับท่านผู้ชม นี่ เอา เป็นกระเป๋าอันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย